สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ RACELINE Shop นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะ ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณบาร์บาร์เบียร์มี coffee แล้วก็มีน้ำสี มีไซรัปอะไรอย่างเงี้ยครับเหล้าปั่นนะฮะ ส่วนด้านในก็จะเป็นบายวอชนะครับ เกี่ยวกับพวกล้างรถนะครับนี่ว่าเป็นรถที่ร้านเรานะฮะ นี่ก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้ผมใช้อยู่เมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนก่อนนะฮะ ขี่ดีมาก ขี่ดีมาก บี เอ็ม แต่หลักๆผมจะใช้คันนี้นะตอนนี้ Ducati วี โฟร์ นะฮะ ส่วนด้านรถผู้จัดการนะฮะ คุณแบงค์ อาร์ วัน นะฮะ ผมจะพาเดิน survey ชมทีละจุดแล้วกัน เผื่อใครอยากมาใช้บริการ อันนี้ก็เป็น Ducati วี โฟร์ นะครับ กับเบาะ Alcantara แท้จากประเทศอิตาลีนะครับ แท้นะครับ ตัวนี้มีใบ cer การันตีแน่นอนนะฮะ นะ อันนี้ก็ล้างที่ที่ร้านเราเลยที่ไบวอสนะฮะ ในตู้ก็จะเป็นสินค้า มีฮายาบุสะ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ แซด สามร้อย นี่ก็เป็น อ่าเขาเรียกใบผ้าต่างๆนะครับ ของเราจะใช้แบรนด์จาก Leather Warehouse นะฮะ ทั้งหมดเลย Alcantara นะฮะ มีหมดนะฮะ เรียกได้ว่าคือแบบเกรดนอกอย่างเดียวนะครับ อย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้เปลี่ยนทั้งเซ็ต นี่ก็เป็น อาร์ วัน Alcantara แท้เหมือนกัน ประมาณนี้นะฮะ นี่เครื่องจักรที่เราใช้นะครับ คอมพิวเตอร์นะฮะ ด้านในก็จะเป็นเครื่องเย็บนี่ของคนตัดนะครับ เราจะแบ่งโซนทำงานนะฮะ ที่นี่ทำงานกันประมาณสิบคนนะฮะ โดยประมาณนะมีหลายฝ่ายนะฮะ นี่ห้องรับรองลูกค้าก็นั่งตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องถัดไป ข้างนอกมาก็จะเป็นหน้าบาร์อยู่นี้ โซนนั่งกินชิลได้ ตรงนี้ลงโต๊ะเพิ่ม ตรงนี้เป็นห้องถัดไปห้องรับแขกนะครับ เข้ามาก็จะประมาณนี้ ห้องรับแขกที่ผมทำนะฮะก็จะมีรถโชว์นะฮะให้ดู อันนี้ไม่ Alcantara อันนี้จะเป็นหนังกลับนะครับ งานจาก Warehouse Rider นะฮะ Rider Warehouse นะครับ ชื่อบริษัทเขาก็จะ safe กว่า Alcantara ราคาถูกกว่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูสว่างสดใสนะฮะ คันนี้ก็แต่งบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางหมวก วางของสำหรับลูกค้าเวลามาแขวนเสื้อ ตรงนี้ก็เป็นโซนกาแฟนะครับ กินฟรีนะฮะตรงนี้กาแฟโอวัลตินเรามีให้หมดนะครับ ที่ร้านเรามีสเต็กนะฮะทุกวันเสาร์ ข้างในก็เป็นเครื่องดื่มมีหมดเลยฮะทุกอย่าง ทุกอย่างที่จะมีได้ น้ำตาลสดโค้กเคิร์กแฟนต้า เบียร์กาแฟ อันนี้ก็เป็นพวกแพ็กเกจทางร้านเรานะฮะ เป็นจากเลสวอตนะฮะเลสแว็กซ์เออลืมผิด เคลือบสีปลอกแขนน้ำยาฉีดโซ่ ของแต่งอันนี้ของของตรงนี้ใช้ได้ฟรีนะฮะ ใครอยากมาใช้ตรงนี้ผมให้ใช้ได้เลยนะครับ ต่างๆ โซฟา อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องล้างแล้วกัน ห้องล้างรถตอนนี้ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่อยแดกเบียร์แดกเบียร์
ไปดูว่าเป็นไง ผมพาเข้าไป เปิดประตูไปปั๊บ เข้ามาก็เจอยักษ์เขียวฮายาบุสะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะฮะ อ่า เจอยักษ์เขียวแล้วก็เจอฮายาบุสะนะฮะ นี่เป็นหนัง Nappa แท้นะฮะ Nappa กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันผมรีวิวคร่าวๆห้องน้ำมันยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ ให้ดูบรรยากาศข้างหน้า เป็นไงฮะเต็มเต็ม บรรยากาศประมาณนี้ โอเคไหม จัดไป โอเคยังไงฝากด้วยครับกับ RACELINE Bike Wash นะฮะสวัสดีครับ